ครับ คือสมัยผมเป็นร้อยเอก ผมได้รับทุนไปเรียนที่ประเทศสหรัฐอเมริกาในหลักสูตร ถ้าเทียบง่ายๆคือหลักสูตรชั้นนายพันทหารช่าง แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งครับปกติเป็นธรรมเนียมอยู่แล้วที่ก็จะชวนเชิญนักเรียนต่างชาติที่ไปเรียนหลักสูตรเนี้ย ไปดูงานที่บก.สำนักงานใหญ่องค์การสหประชาชาติที่นิวยอร์ก ขณะที่ดูงานเนี่ยก็มีนักเรียนต่างชาติเฉพาะต่างชาตินะครับอเมริกันไม่ได้ไป ก็มีนักเรียนต่างชาติหลายชาติมีโคลอมโบมีโมร็อกโกมีฟิลิปปินส์อินโดนีเซียมีไทยพวกเราเงี้ยก็ไปดูงานกัน ไปเห็นแผนที่โลกฉบับหนึ่งครับซึ่งเป็นแผนที่ที่อัศจรรย์มากผมพูดผมยังขนลุกอยู่เลย <laughs> ทุกครั้งผมก็ขนลุกทุกครั้ง ผมเห็นว่าประเทศไทยในแผนที่โลก ฉบับนั้นน่ะสีขาว ทั้งที่รอบๆประเทศไทยไม่มีสีขาวเลยมีสีแดงสีน้ำเงินสีอะไรเงี้ย ด้วยความสงสัยของผมผมก็เลยถามเจ้าหน้าที่ที่เป็นไกด์ที่เขาพาไป ดูงานในวันนั้นน่ะเป็นชาวอเมริกันถามว่าทำไมประเทศไทยถึงเป็นสีขาวเขาก็บอกผมว่านี่ไงเขามีเขียนไว้มุมขอบล่างของแผนที่ประเทศสีขาวเนี่ยคือ Independent State ซึ่งแปลว่ารัฐที่ไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใครผมพูดผมก็ขนลุกผมน้ำตาซึมเลยวันนั้นในขณะที่เพื่อนคนอื่นน่ะฟิลิปปินส์อินโดนีเซียล้วนจะเป็นเมืองขึ้นมาแล้วทั้งนั้นแต่มีสยามประเทศของเราเนี่ยที่เป็นสีขาวนั่นแหละครับเป็นจุดประกายว่า ตั้งแต่นั้น ดูครั้งนั้นกลับมาเนี่ยผมก็เลยเริ่มศึกษาประวัติศาสตร์ชาติไทยตั้งแต่ยุค สุโขทัยอ่านตำราประวัติศาสตร์ทุกเล่มที่ผมเจอที่ผมเห็นไม่ว่าจะในห้องสมุดหรือซื้อเข้ามาอ่านเองเนี่ยบ้านผมมีตำราประวัติศาสตร์เป็นร้อยๆเล่ม แล้วผมก็เลยเริ่มสนใจว่าทำไมเหตุใดประเทศไทยถึงได้เป็นสีขาว แล้วผมก็พบว่า เพราะบุญบารมีของสถาบันมหากษัตริย์ไทยบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ที่รักษาประเทศไทยให้เป็นสีขาวได้จนถึงปัจจุบันนี้